อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ เป็นอุทยานแห่งชาติแห่งแรกของประเทศไทย มีพื้นที่ครอบคลุม 4 จังหวัด ประกอบด้วย สระบุรี นครราชสีมา ปราจีนบุรี และนครนายก ประกอบด้วยขุนเขาน้อยใหญ่สลับซับซ้อนหลายลูก เป็นแหล่งกำเนิดของต้นน้ำลำธารที่สำคัญหลายสาย และเป็นบ้านหลังใหญ่ของสิ่งมีชีวิตที่สำคัญ หายาก และใกล้สูญพันธุ์หลายชนิด นอกจากนี้ยังมีความสำคัญในระดับภูมิภาคอาเซียนและระดับโลก คือ อุทยานมรดกแห่งอาเซียน และมรดกโลกทางธรรมชาติ ผู้ที่จะเดินทางเข้ามาเที่ยวในอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ สามารถเดินทางขึ้นเขาได้ 2 ทาง คือ ขึ้นเขาทางฝั่งด่านปากช่อง อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา และขึ้นเขาทางฝั่งด่านเนินหอม อำเภอเมือง จังหวัดปราจีนบุรี ซึ่งทั้งสองเส้นทางสามารถเดินทางได้สะดวกสบาย มีเส้นทางเชื่อมถึงกัน เมื่อมาถึงอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่แล้ว แนะนำให้มาที่ ศูนย์ข้อมูลนักท่องเที่ยวอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ เป็นแห่งแรก เนื่องจากที่นี่จะมีข้อมูลการเดินทางท่องเที่ยวในเขตอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ การติดต่อห้องพัก กางเต็นท์ บริการส่องสัตว์ และเป็นแหล่งเรียนรู้ รวมถึงมีสิ่งอำนวยความสะดวก ทั้งห้องน้ำ ร้านอาหาร ร้านกาแฟ และสามารถใช้บริเวณนี้เป็นจุดเริ่มต้นในการท่องเที่ยวภายในอุทยานได้เลย สำหรับแหล่งท่องเที่ยวภายในอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ มีทั้งจุดชมวิวต่างๆ น้ำตก อ่างเก็บน้ำ หอดูสัตว์ รวมถึงลานกางเต็นท์ จุดชมทิวทัศน์ กม. 30 เป็นจุดชมวิวทางด้านทิศเหนือของอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ สามารถชมทะเลหมอกในยามเช้า ท่ามกลางแนวภูเขาสลับซับซ้อน ส่วนยามเย็นอาจจะเห็นฝูงค้างคาวบินออกหากินจากถ้ำบนเขาลูกช้าง และหากไปยืนชมวิวภูเขา ก็จะเห็นแนวทิวเขาที่ไกลสุดสายตาคือเขาแผงม้า ผาเดียวดาย เป็นจุดชมทิวทัศน์ที่มีลักษณะเป็นลานหินยื่นออกมาจากหน้าผา มีความสูงราว 900 เมตรจากระดับน้ำทะเล หากมองออกไปก็จะเห็นวิวเทือกเขาเป็นแนวยาว แต่ในช่วงฤดูฝนจะปิดการท่องเที่ยวชั่วคราว เนื่องจากอาจมีอันตรายระหว่างเส้นทางเดินได้ ผาตรอมใจ หรือจุดชมทิวทัศน์เขาเขียว เป็นจุดชมวิวที่สูงที่สุดในภาคกลาง บนความสูง 1,290 เมตรจากระดับน้ำทะเล สามารถมองเห็นทิวทัศน์บริเวณที่ตั้งที่ทำการอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ อาคารที่พักต่างๆ และวิวของอำเภอมวกเหล็ก จังหวัดสระบุรี อ่างเก็บน้ำสายศร เป็นแหล่งน้ำที่สำคัญอยู่ใจกลางพื้นที่อุทยาน สร้างขึ้นเพื่อเป็นแหล่งน้ำสำหรับใช้อุปโภคบริโภคภายในอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ และเพื่อเป็นแหล่งน้ำให้สัตว์ป่าได้หากิน บริเวณรอบอ่างเก็บน้ำมีทัศนียภาพที่สวยงาม เหมาะสำหรับพักผ่อนหย่อนใจ ชมดวงอาทิตย์ขึ้นยามเช้า เฝ้าดูสัตว์ป่าค่อยๆออกหากิน ส่วนช่วงเย็น รอชมพระอาทิตย์ลาลับขอบฟ้าที่สวยงาม ปราศจากแสงรบกวนจากตัวเมือง ลานกางเต็นท์ลำตะคอง จะมีบริเวณให้นักท่องเที่ยวได้กางเต็นท์ มีห้องน้ำ ห้องอาบน้ำ สถานที่ทิ้งขยะ และมีสิ่งอำนวยความสะดวกที่จำเป็น อย่างไรก็ตาม การท่องเที่ยวในเขตอุทยานแห่งชาติทุกแห่งนั้น ต้องปฏิบัติตามกฎระเบียบ และคำแนะนำจากทางอุทยาน เช่น ขับรถด้วยความระมัดระวัง ไม่ขับรถเร็วเกินกำหนด เพื่อป้องกันอุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้นกับนักท่องเที่ยวด้วยกันเอง และชนสัตว์ป่าที่ออกมาเดินบนถนน ไม่ทิ้งขยะในเขตป่า เพื่อป้องกันไม่ให้สัตว์ป่ามากินขยะจำพวกพลาสติก หรือโฟมที่ไม่ย่อยสลาย ไม่ให้อาหารสัตว์ป่า เพราะจะทำให้สัตว์ป่าบางชนิดเปลี่ยนแปลงวิถีการหากิน และส่งผลกระทบเป็นวงกว้างต่อระบบนิเวศห่วงโซ่อาหารของสัตว์ป่า ซึ่งยังคงมีนักท่องเที่ยวบางคนที่ยังแอบให้อาหารสัตว์ป่าอยู่ ทางอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่จึงมีการแจ้งความและดำเนินการปรับตามที่ระบุไว้ในกฎหมาย เพื่อเป็นอุทาหรณ์ไม่ให้นักท่องเที่ยวคนอื่นๆทำตาม